ส่องอั้ม พัชราภากับกิจกรรมอยู่บ้านยาวๆต้องขนาดนี้เลยเหรอ สมกับตำแหน่งตัวแม่ทำแทนไม่ได้จริงๆเลยล่ะค่ะ เพราะไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นข่าว ถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ สำหรับซุปตาร์ตัวแม่อย่างสาวอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ และแม้ว่าสาวอั้มนั้นจะเข้าสู่เลขสี่ไปแล้ว แต่ความสวยเป๊ะได้รับความนิยมไม่เปลี่ยนแปลง หลายแบรนด์ก็ยังตามจีบอยากจะร่วมงานด้วยทั้งนั้น และช่วงนี้โควิด สิบเก้า ระบาดรอบสาม ทำให้ซุปตาสาวต้องอยู่บ้านกันยาวๆเลยล่ะค่ะ งานนี้สาวอั้มก็อยู่บ้านอย่างไม่น่าเบื่อ เพราะลงทุนเนรมิตสวนหลังบ้านจัดปิคนิคเก๋ๆ คล้ายไปเที่ยวคาเฟ่น่ารักน่ารักพร้อมแชะภาพสวยๆมาฝากแฟนๆ ให้หายคิดถึง ช่างเป็นลุคอยู่บ้านที่สวยหวานจับใจเกินคำบรรยายจริงๆเลยล่ะค่ะ ไม่แปลกที่จะสะกดแฟนๆ จนไปไหนไม่ได้แล้ว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ